คุณเชื่อไหมครับว่าเกมไพ่ที่ดูเหมือนการเสี่ยงดวงจะทำเงินให้คนคนหนึ่งได้มากกว่าหมื่นล้านบาท และวันนี้ทาง Poker Coin Thailand จะพาไปดู 10 อันดับนักโป๊กเกอร์ที่รวยที่สุดในปี 2026 ที่เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยคุณต้องอึ้ง และหนึ่งในนี้มีคนไทยที่กำลังเขย่าบัลลังก์โลกอยู่ด้วยครับ อันดับที่ 10 ฟิล เฮลมูสทำเงินรวมกันกว่า 28-30 ล้านเหรียญสหรัฐ เจ้าของฉายาโป๊กเกอร์แบรดกับสถิติสร้อยข้อมือ WSOP 17 เส้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงแกจะขี้โวยวาย แต่ฝีมือการทำเงินของเขาเนี่ยของจริงครับ อันดับที่ 9 จัสติน โบโนโม ทำเงินรวมไปกว่า 65 ล้านเหรียญสหรัฐ คนนี้คือเครื่องจักรทำเงินจากทัวร์นาเมนต์ High Roller กวาดรางวัลสะสมไปแล้วกว่า 2,200 ล้านบาท อันดับที่ 8 แดเนียล เนกรานู ทำเงินรวมไปถึง 70 ล้านเหรียญสหรัฐ ขวัญใจมหาชนชาวแคนาดา ผู้ที่มีฉายาว่าอ่านใจคู่ต่อสู้ได้เหมือนเห็นไพ่ เขาเนี่ยไม่ได้รวยแค่จากโป๊กเกอร์นะครับ แต่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวท็อปของวงการด้วย อันดับ 7 บริน เคนนี่ ทำเงินรางวัลรวม 80 ล้านเหรียญสหรัฐ เขาเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ปลายปี 2025 เป็นคนแรกที่ทำเงินรางวัลทัวร์นาเมนต์ทะลุ 80 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ 2,800 ล้านบาท อันดับ 6 คริส เฟอร์กูสัน ทำเงินรางวัลรวมไปกว่า 80 ล้านเหรียญ หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเว็บโป๊กเกอร์ยักษ์ใหญ่ในอดีต แม้จะมีดราม่า แต่ทรัพย์สินของเขาก็ยังมหาศาลครับ อันดับที่ 5 แซม ฟาฮา ทำเงินรางวัลรวมไปกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ เจ้าพ่อสาย cash game ที่โด่งดังจากการเป็นรองแชมป์โลกในปี 2003 เงินส่วนใหญ่ของเขามาจากธุรกิจและการเล่นเกมเดิมพันสูงในคาสิโน อันดับ 4 ฟิล ไอวี่ ทำเงินไปกว่า 125 ล้านเหรียญสหรัฐ ฉายาไทเกอร์วูดแห่งวงการโป๊กเกอร์ หลายคนเนี่ยยกให้เขาเก่งที่สุดตลอดกาล เขาทำเงินได้ทั้งในทัวร์นาเมนต์และการเดิมพันข้างสนามที่สูงลิบลิ่ว อันดับที่ 3 แดน บิลเซเรียน ทำเงินรวมไปกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ ราชาอินสตาแกรมที่ใครๆก็รู้จัก เขาเคลมว่าเงินพันล้านของเขามาจากการเล่นโป๊กเกอร์วงลับกับพวกเศรษฐี แม้จะมีคนกังขา แต่ตัวเลขในบัญชีของเขาก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆล่ะครับ อันดับที่ 2 โทนี่จี ทำเงินไปกว่า 300 ล้านเหรียญสหรัฐ จากนักเลงคีย์บอร์ดบนโต๊ะโป๊กเกอร์ สู่การเป็นนักการเมืองและนักธุรกิจระดับพันล้านในลิทัวเนีย เขาพิสูจน์แล้วว่าสมองระดับนักโป๊กเกอร์ทำอะไรก็รวย และมาถึงอันดับที่ 1 พอล พัว ทำเงินไปกว่า 400 ล้านเหรียญสหรัฐ ถึง 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ มหาเศรษฐีชาวมาเลเซีย ผู้ร่วมก่อตั้งไททันโป๊กเกอร์ซีรีส์ เขาคือนักธุรกิจที่รักโป๊กเกอร์เป็นชีวิตจิตใจ และเล่นในเกมที่เดิมพันสูงที่สุดในโลกบ่อยครั้ง ทรัพย์สินของเขาอาจพุ่งทะลุ 30,000 ล้านบาทไปแล้วล่ะครับ และที่พลาดไม่ได้เลย ตอนนี้คนไทยเราก้าวไปถึงระดับโลกแล้วนะครับ กับโปรปุณณัตถ์ ปุณศรี ที่เพิ่งขึ้นครองอันดับ 1 ของโลกจาก GPI Ranking ในช่วงต้นปี 2026 นี้ พร้อมทำเงินรางวัลสะสมทะลุ 1,000 ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นความภูมิใจของวงการโป๊กเกอร์ไทยจริงๆนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบสไตล์การเล่นของใครมากที่สุด หรืออยากให้ผมพาไปเจาะลึกประวัติของอันดับไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Poker Coin Thailand ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ